สนับสนุนโดย อาหารเสริมชาย Place มี Place ไม่มีเหงา Ladies and gentlemen, welcome to the show.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสแกนเกย์เรียกว่าไม่ได้เจอกัน 2 สัปดาห์นะฮะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคุณผู้ชม ถ้าคิดถึงกันวันนี้เรามาร่วมกันนะ ค้นหาเพศที่แท้จริงกันดีกว่านะฮะ อยากรู้ว่าใครแมน อยากรู้ว่าใครเกย์รายการสแกนเกย์ของเราจัดให้ครับผมเอาละครับและแน่นอนแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเทปนี้เลยนะฮะเป็นหนึ่งในดีเจขาเมาส์ต้องบอกว่าโอ้โหคนนี้เนี่ยนะโอ้โหเรื่องของการแฉเนี่ยนะฮะนางเป็นรสมากๆเลยนะฮะแถมยังเป็นซุปตาเก้งในเมืองไทยด้วยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะชนีฝีปากกล้าเรียกว่าเป็นชนีอินดี้ที่แฟนๆรายการสแกนเกย์เนี่ยนะฮะอยากให้นางเนี่ยโอ้ยกลับมาตรวจจับเก้งอีกครั้งหนึ่งรับประกันความแซ่บความฮาแน่นอนนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนเลย
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คือชนีอินดี้ดีเจต้นหอม ซึ่งนางมากับเพื่อนซี้ของนาง นั่นก็คือดีเจบุ๊กโกะก่อนที่เราจะพบกับแขกรับเชิญทั้งสองคน ไปพบสกู๊ปพิเศษจากชนีสวยตอนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับมันหมี่และ Place อีกแล้วนะคะ หลายๆ คนนะคะคงสงสัยว่า Place เนี่ยคืออะไร Place ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชายที่มีส่วนผสมของถั่งเช่านั่นเองนะคะ ส่วนถั่งเช่าเนี่ยนะคะจะมีสรรพคุณยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทดสอบกับโปรดิวเซอร์รายการสแกนเกย์ของเรากันดีกว่าค่ะ อยากรู้แล้วตามมาดูเลย แล้วตอนนี้นะคะมันหมี่ก็อยู่กับพี่เอสแล้วก็พี่โค้ดแล้ว นี่วันนี้มันหมี่มีอะไรมาให้กินด้วยแหละ นี่มันคือสมุนไพรพี่โค้ดต้องลองกินดู
เดี๋ยวสมุนไพรอะไร
สมุนไพรถั่งเช่าไง พี่โค้ดต้องลองกินดูก่อน แล้วก็จะรู้
ไม่เป็นไรชัวร์นะ
ไม่เป็นไรชัวร์ปลอดภัยแน่นอน กินเลย นี่ของพี่เอสกินเลย เดี๋ยวเรามารอดูผลกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ บอกแล้วว่ามีเพลงอะไม่มีเหงา ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ ไม่เปิดโอกาสให้ฉันได้พูดก่อนเลยนะคะ
ได้เหรอคะ
<laughs> นี่คนนี้เลยเรียกว่ามาเป็นของเราเป็นเทปแรกเลย
ใช
กระแสดีมากๆเรียกร้องว่าให้นางกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไง
่ ค่ะ แสดงว่าคนชื่นชอบงานตลาดล่างเยอะค่ะ
<laughs> คนนี้นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกว่าประสบการณ์ของเขามากมาย
ใช่
เกี่ยวเก้งกวางเกี่ยวผู้ชายหรือเกี่ยวเก้งกวาง
พี่จ๋า คำพูดของพี่ประสบการณ์มากมายและแม่น้องดูอยู่แม่น้องจะคิดว่าน้องเป็นคนยังไงครับพี่
คุณเคยพาน้องๆที่ยังใส่ชุดเรียกว่าชุดนักเรียน
ค่ะ
กางเกงขาสั้น
ใช่ค่ะ
มาที่ห้องแล้วกี่คน
นี่ทำท่าเหมือนอิจฉา
กี่คน
ไม่ค่ะไม่บุโกะเป็นคนเรียบร้อยมากจริงเพราะว่าเวลาบุโกะกลับบ้านบุโกะจะสวดมนต์ก่อน
จริง
แล้วค่อยกินทีหลัง
บ้ายังไง
มีรุ่นพี่ไงก็เลยเรียนแบบรุ่นพี่นี่กินผัวไอ้แค่แบบ
เฮ้ย
มีแฟนเด็กเยอะ
มีแฟนอ๋อจริงเหรอฮะ
เราก็คือเด็กกว่านิดหน่อยแต่ถ้าขาสั้นต้องทางนี้
บุโกะกินคนที่ขายาวไม่ไหวจริงๆ
ทำไมอะครับ
มันไม่ใช่แนวของบุโกะเพราะบุโกะรู้สึกว่าบุโกะต้องการการเป็นอมตะ
แล้วถามจริงเวลาคุณพาเขาเข้ามาที่ห้อง
อุ้ยพี่อย่าพูดคำว่าพาเขามาที่ห้องสิ
ว่าชวนเขามาตี
ดูแลคนอื่นดูก็จะคิดว่าเราเป็นคนคันๆนะพี่
พูดอย่างนี้มันดูเสียหายคนที่พามาคอนโดค่ะ
ไม่ตายหรอก
สมมติว่าชวนน้องมาคอนโดมาทำอะไรมาทำอะไร
ค่ะ
ส่วนมากไม่ได้มากันสองคนมากันหลายคน
เอ๊ะเขาพูดได้เหรอเขาว่ามาทำอะไรเลย
มาทานข้าวอย่างนี้เหรอ
ก็บุโกะชอบเป็นคนที่ชอบจัดปาร์ตี้หมายถึงว่าปาร์ตี้แบบเวลารวมกันหลายๆคนดูซีรีส์ดูนู่นดูนี่อะไรหมูอะไรครับคุณหมูอะไรคะ
ค่ะ ปาร์ตี้หมู่ทีมงานยกป้ายมาบอกปาร์ตี้หมู่ก็ถามว่าปาร์ตี้หมู่เคยไหมคะ
ปาร์ตี้เดี๋ยวก่อนทีมงานไม่ได้บอกแค่นั้นทีมงานบอกว่าปาร์ตี้เหรอคะ
เช็คหมู่
ไม่ใช่ค่ะปาร์ตี้หมูคล้ายๆกับปาร์ตี้หมูกระทะกินในห้องไงคะ
ปาร์ตี้หมูกระทะเอาเนื้อสดๆของน้องนี่แหละมาย่อย
มาย่าง
มันก็คล้ายๆกับลูกวัวเนื้อนุ่มค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้นหอมของเราเนี่ยนะเก้งกวางนี่เจอเรียกคุณแม่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่เหรอ
เป็นที่รักของเก้งกวางเธอ
วันนั้นวันก่อนอยู่ใต้ตึกไม่ได้เรียกคุณแม่นะ
ชื่นชอบ
เรียกอะไรคะ
ตัวยาย
นางเก้งตุ๊ดเด็กอาจจะชื่นชอบ
ตุ๊ดเด็ก
คุณรู้สึกไงบ้างคุณเหมือนเป็นไอดอลแล้ว
จากการมาออก scan ปกตินะจริงๆก็ผู้อย่างเป็นกลางถ่อมตัวก็มีคนชอบเยอะแยะ
แล้วคนเกลียดล่ะคะ
โอ้ยเป็นล้านเลย
มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่คนดูคุณเยอะมากเลย คือคลิปของการที่คุณไปด่าแท็กซี่
ไม่ได้ด่าแท็กซี่คือเราอะเจอเหตุการณ์ว่าแท็กซี่ไม่รับ
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็เรียกหลายคันเขาไม่รับเขาไม่รับคนไทยเขาจะรับแต่คือมันหน้าพารากอนอยากจะรับแต่ต่างชาติเรา
ต่างชาติ
หน้าตาคุณก็ดูต่างชาตินะ
ใช่น่าจะเป็นพวกอิสราเอลอะเนาะเลิศอ่ะ
ใช่ เราอะก็บอกพี่ฝ่าได้ไงฝ่าได้ไงพี่จะไปทางหน้านี่เขาก็ไม่รับเราเขาจะรับแต่หัว
แล้วเราทำ
ใช
ทองเราก็เลยอัดคลิปสนุกสนุกว่าเนี่ยเราก็นั่งตุกๆก็ได้นะถ้าเขาไม่เราก็พูดเขาดีๆว่าถ้าไม่อยากรับคนไทยก็ไปวิ่งอเมริกาไหม
่
ว่ะ
และวันนี้นะครับพี่แท็กซี่คนก็มาด้วยค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ
เชิญค่ะ ไม่มา
เอาไม่มาเหรอ
ไม่มา
ถ้ามาเอาไม้มาตีมันเลยนะเนี่ย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องเชื่อ
อีนี่ มีคนเขาเมาส์มาของคุณเนี่ยแบบว่าแท็กซี่ไม่รับ
ค่ะ
แต่นี่รับแท็กซี่มากินที่บ้าน
เออ
บุโกะทำขนาดนั้นแล้วเหรอ
บุโกะ
ก็เดี๋ยวนี้ยามมชยังหล่อเลยอ่ะ
เร็ว เร็วจริงเหรอ
ทำไมยังไงนะ
รับแท็กซี่มาเหรอ
แท็กซี่หนูว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิด
แท็กซี่เคยเจอไหมที่แบบว่าคุณขึ้นแท็กซี่แล้วเจอแบบแท็กซี่ที่เป็นแบบว่าเก้งกวาง
เคยเจอแต่แท็กซี่ผู้ชายแล้วหล่อมากอายุประมาณ 18 หล่อมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ก็เลยไม่รู้ทำยังไง
กินใน
ทำไง
ก็เลยถามเขาคำหนึ่งว่า
รถเลยไหม
ว่า
ว่า
อยากเข้าวงการปะ
<laughs> แล้วเขาว่าไงเขาตอบว่าไง
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
เออ
เออ
ก็แค่ยื่นมือมาให้
อืม
เออ
เราก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็เลยก็เขียนเบอร์ใส่มือถือเขา
เออ
ใส่มือเขา
มาบุโกะเขาเป็นคนใจดีเวลา
ใช่
เออ
เจอใครเห็นคนลำบากเงี้ยเขาถามว่าน้องๆกระเป๋าว่างไหม
เออ
พี่ฝากตังค์ไว้ใช้หน่อยสิ เด็กก็เลยเยอะแยะ
หลังๆเด็กเด็กมัธยมก็เริ่มโทรมาแล้วบอกว่าอยากได้รองเท้าสตั๊ด
ใช่
ก็เลยช่วงนี้ช่วงบอลด้วยก็เลยโชคดีเลย
บอลไงฟุตบอลมาเมืองไทยเขาก็เลยต้องซื้อส
อ๋อเหรอ
ซื้อรองเท้าสตั๊ดหน่อย
ตั๊ดหนักหน่อย
โอ้ยอุ้ยตาย
ให้ 3-4 คู่เลยนะ
อย่า
นี่หนู limited พี่ก็ซื้อให้ได้นะคะบอกก่อนนะคะพี่รวยมากจริงๆค่ะ
ไปจ่ายเขามากเพราะตอนนี้กำลังจะซื้อบ้านนะ
ทำไมคะ จริงๆการซื้อการเรียกผู้ชายมาบ้านน่ะก็ไม่เรียนแบบใครหรอก
เออ เอ๊ะเรียนแบบใคร
มาบ้านฉันเนี่ยถ้าไม่อาบน้ำนะอดนะคะ
ต้องสะอาดก่อน
ทำความสะอาดทุกซอกก่อนนะฮะถามนิดนึงประสบการณ์ของแต่ละท่านนะฮะเรื่องของเก้งกวางอย่างเธอเคยมีเก้งกวางแบบว่าเข้ามาแบบจีบมา
คือมันก็มีเข้ามาแต่ว่าบางทีเราก็มาแบบไม่รู้ตัวเราก็ชัดเจนเพราะเราสาวมากแต่วันหนึ่งวันหนึ่งเด็กๆเข้ามาเดี๋ยวนี้เราก็อยู่ยากเยอะเพราะนางก็แอ๊บเก่ง
อืม อืม อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งแอ๊บไปแอ๊บมาก็มีการหอมกันเลยเกิดขึ้นพอเข้าไปใน Facebook ติดดอกไม้ใหญ่กว่าเราอีก
เออว่ะ
เราก็รู้สึกว่าประสบการณ์นี้มันฝังใจเราว่าการที่เราจะเปิดไฟแล้วหันก้นชนกันไม่ใช่เรื่องดี
เพราะฉะนั้น <laughs> บุโกะแน่นอนว่าบุโกะชัดเจนอยู่แล้วว่าบุโกะเป็นควีน
บุโกะต้องรับอย่างเดียวบุโกะไม่กล้าลุกเพราะว่าไม่รู้จะทำท่าลุกมันตลกกับพี่ มันทำไม่ได้จริงอะพี่มันไม่ไหว มันไม่กล้าพี่มันสะเทือนใจตัวเองอะแล้ว
อย่า
มันส่งผลไปถึงพ่อกับแม่เราด้วยว่าพ่อกับแม่เราหนูไม่ลุกนะลูกอย่างเงี้ยหรือต้อง
ในฐานะเธอเป็นเรียกว่าตัวแม่ของเก้งกวาง
ค่ะ
เคยมาเคยเห็น
เคยอะไรกับมันคะถามเคลียร์ค่ะ
เคยเห็นมันลุกมา
โอ๊ย
ใครจะไปกล้าคือบอกเรากับนางแล้วว่า
ไม่ได้เคยคุยแล้วว่าอย่าทำอย่างนั้น
น่ากลัวขี้จ้าขี้จ้าอย่าลุกไม่ได้ไม่สองซิมซิมเดียวพอ
ซิมเดียวเนอะ
แล้วพี่เอกพี่รับหรือลุกแล้วคะ
อะไรครับ ฉันยังไม่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้น
คือถ้าคิดว่าจะลุกก็อย่าสาวมาก
มันยังไม่ได้เนาะ
บางคนสาวมากโอ้โห
บางคนเปิดตัวไปแล้วไง
แต่ว่าลุกยับเลยอ่ะ
ใช่ก็กลับตัวยากแล้วว่า
ก็ต้องรับอย่างเดียวแล้วล่ะ <laughs> บุโกะเธอผ่านมาแล้วกี่คน
ฮะ ผ่านเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
เดี๋ยว และนับ golden retriever ด้วยไหม
ต้องนับ
เอาคนใช่ไหมถ้า
เอา
คนนะ
ต้นหอมรับหมาด้วยนะคะเพราะว่า
คนก่อน
เออ
มีหมาเนยด้วยค่ะ
ต้อง
มันคืออะไรมันคืออะไร
หมาเนย
มันคืออะไรว้า เอาล่ะคิดว่าเรดาร์การสแกนเกย์นะฮะอย่างคุณนี่เคยให้ตัวเอง8ใช่ป่ะ
ให้10
ให้10เลยโอ้ตอนนั้น
ดิฉันเป็นคนถ่อมตัวพูดตรงเต็มเท่าไหร่นะ
เต็ม10
ให้10ไง
ถ่อมตัวมากๆอย่างบุ๊กโกะคุณคิดว่าตัวเองเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
บุ๊กโกะว่าจริงๆแล้วตัวเองนะถ้าเกิดสมมติว่าสแกนแกจริงๆบุ๊กโกะว่าตัวเองนะมีเกิน10จากประสบการณ์ที่เกี่ยวผิดเกี่ยวถูกมันสั่งสมให้เรารู้สึกเจ็บปวดความเจ็บปวดมันฝังอยู่ในรากลึกทำให้เราต้องมีการสังเกตสังการก่อนที่เราจะกินเพราะกินผิดท้องเสียปรุดปาดปรุดปาดเสียแย่เลยเสียดายเงิน
เพราะว่าถ้าหยิบผิดมา นอนหันหลังให้กันทั้งคืนเลย
แล้วทำไมพลิกตัวกันทำไมพลิกกันบ่อยจังเลยว่าไม่ทำจนบอกว่าเธอตกลงยังไงถ้าเกิดรับก็หมดกลับบ้านไปเถอะ
แต่เท่าที่รู้มาคุณได้ผู้ชายตลอดคุณไม่ค่อยได้เก้ง
บุโกะชอบผู้ชายค่ะไม่ได้ชอบเก้งมาก
คุณชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชายค่ะ
เราชอบผู้ชายที่กำลังเดือดร้อนด้วย
ผู้ชายเดือดร้อนเข้าง่ายดี
ใครเดือดร้อนตามไอจีนางสองคน
ตอบได้ใจดี
แต่ต้องหน้าตาหล่อนะถ้าเกิดไม่หล่อมันก็ไม่ไหวนะคะ
ถ้าไม่หล่อมาเราจะเดือดร้อน
ครั้งเดียวก็พอเนาะไม่ต้องให้ใครมาหลอกเหมือนกับน้องๆเราที่โดนไปเป็น่ล้านนะไม่ได้ไม่เอา
จัดหนักจัดหนัก ใช อันนั้นเรื่องจริงที่อนุญาต
เอา ตอนนี้นะฮะเรียกว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอนะฮะและตอนนี้นะฮะคุณอยากจะพบกับเก้งต้องสงสัยของเราหรือยัง
อยากพบมาก
อยากแล้ ว
ที่ผ่านมานี่ขอบอกว่ามีคนทายผิดนะหลายเทปเลย
เหรอ
หรอ
แต่พูดเลยว่าไม่ใช่พวกเรา
พวกเราเห็นปุ๊บ
แน่ใจ
scan ทั้งหน้าทั้งตัวทั้งเป้ารู้เลยว่าเป็นหรือเปล่า
โอ้โห ตายแล้วอยากจะ scan เป้าของเขาจังเลยเนาะ
และเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้ เป็นหนุ่มนักโปรแกรมเมอร์ระดับพระกาฬ ระบบไหนที่ว่ายากไม่ว่าจะ firewall ประตูหน้าประตูหลังนางทำได้หมดค่ะ นอกจากนี้นางยังเป็นหนุ่มมาดเท่ที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ค่ะ แต่ด้วยลักษณะที่ชอบพูดจาหวานๆขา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 ซึ่งขัดกับบุคลิกซะเหลือเกินค่ะทำให้หลายคนที่พบเห็นต่างพากันสงสัยว่า เอ๊ะ เขาจะเป็น หรือว่าไม่เป็น
ได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย ยังม่านยังไม่เปิดเลย
ยังเหรอ เหรอ
เปิดสิ
เสียวเลยเสียวเลย
นี่ต้องเคลียร์ให้ไหม
อีพวกไปรูดบ้านสิ
เก่งเก่ง อุ้ย ถึงข้างล่างเลยอ่ะ
โอ้ยเธอนี่เก้งต้องสงสัยของเราอาชีพอะไรนะ
กางเกงอ่ะ โอ้แต่ละ
โปรแกรมเมอร์นะ โอ้โหวันนี้ไม่ใส่ทับเลยอะทำไมอะต้องใส่ปล่อยเสื้อทำไมล่ะว้ายมีลูกโป่งลูกหัวใจอยู่ นี่ เอาล่ะและนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้
เธอ
คุณ มีภูมิฐานมากเลยอ่ะ มีตังค์นะอย่างงี้ดูมีตังค์นะ
ดูดีดูเหมาะกับพวกเรา
จะดี
นี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเคนครับ
ฮะ
เคนครับ
เคน
รถเครนน่ะเหรอคะ
ครับผม
เคนธีรเดชเคนภูมิภูมิอย่างเงี้ย
ไม่ใช่รถเครนยก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
เอาให้ใครอ่ะ ต้นหอมหรือเปล่า
โอ้
เป็นเก้งค่ะ
เน่มาถึงก็อย่างนี้เลยนะลมเสีย
อุ้ยสิเหมาะกับต้นหอมเลยดอกเต็มเลยอ่ะ
โอ๊ยฉันชอบค่ะดอกยิ่งถี่ยิ่งชอบ
ดอกอันนี้สวยจังเลยอะสีทองเชียว
เดี๋ยวก่อนนี่เครน
ครับ
เครนเอาลูกโป่งมาแสดงว่าเครนชอบเป่าลูกโป่งใช่ไหม
หรือว่าชอบโดนเป่าลูกโป่ง
ตอบสิตอบสิชอบเป่าลูกโป่งหรือชอบโดนเป่าลูกโป่ง
ชอบเป่าครับ
ชอบเป่า
ชอบเป่าชอบเป่าโอเคได้อยู่
กติกา มีเวลาในการถามเก้งต้องสงสัย 3 นาที โดยจะต้องเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงกันไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง และถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า เก้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป นั่นก็คือสามารถข้ามได้ 1คำถามถ้วน และถ้าเก้งต้องสงสัยสามารถรอดจากการ scan จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท จากลูกอม Extra Candy และถ้าแขกรับเชิญสามารถ scan ได้ถูกต้อง จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท จากลูกอม Extra Candy เช่นกันค่ะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเงินรางวัล โดยลูกอม Extra Candy แค่อมก็นมโตค่ะ
พร้อมไหมฮะ
แบ่งคนละครึ่งดีกว่า
คุณต้องตอบตามความเป็นจริงห้าม
ห้ามโกหกนะคะ
ครับผม
คุณไม่สามารถปิดบังพวกดิฉันได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้ดูยากเหมือนกันเนาะพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วนะฮะ เริ่มครับ
มีเซ็กครั้งล่าสุดวันไหนคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ตัวสีแดงค่ะ
วันไหนยากไหน
นี่ไงคะนี่ไงคะ
เอาเหรอ
เอาทำไมคะ
เซ็กไม่ทะลึ่งสักหน่อยก็ต้องมีกันทุกวัน
คุณคิดยังไงกับผู้หญิงที่ทำหน้าอกคะ อะไรคะ
ไม่ได้ค่ะ อย่าเพิ่งเบน
เป็นเรื่องการเปิดเผยทั่วบ้านทั่วเมือง
นี่เขาขี่บิ๊กไบค์ด้วยนะ
ชอบกินไส้กรอกเซเว่นไหมคะ
ชอบครับ
คุณขับบิ๊กไบค์ยี่ห้ออะไรคะ
ได้
คาวาซากิครับ
คาวาซากิมีรุ่นไหนที่คุณชื่นชอบคะ
นินจาเส้น14ครับ
อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดคะ
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านกับใครคะ ครอบครัวหรือเปล่า
ไม่ได้
แดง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 
ไม่ให้ตอบ
ครอบครัวก็ไม่ได้หรอวะ
คุณเคยมีแฟนมาแล้วทั้งหมดกี่คนคะ
หลายคนครับ
หลายคน
หลายคน
คุณเคยมีแฟนผมยาวไหมคะ
เคยครับ
เคยป่ะผมยาวเหรอ
คุณคบคนที่ผมยาวมากี่ปีคะ อะไรคะ
ไม่ได้ค่ะ
ชอบเป็นคนที่ชอบแฟชั่นไหมคะชอบแฟชั่นไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ศิลปินไทยคนโปรดค่ะ
ป้างครับ
ป้าง
พี่ป้างเหรอ
ป้าง
ป้าง
พี่ป้างอีเทียน
อีเทียนนะอีเทียนก็บอกชอบป้าง
แรกเลย
ป้างหรือปางเอาง่ายๆ
ย้อนกลับที่บิ๊กไบค์นี่สิ
คุณรู้จักดูคติไหมคะ
รู้จักครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
เวลาขับเนี่ยชอบมีคนซ้อนไหมคะ มันตอบได้นะคะ
ชอบครับ
ชอบ
คุณเคยยกล้อไหมคะ อะไรคะ อะไรคะมันเป็นศิลปะการขับขี่ผ่านโอน
เวลาขับเนี่ยขับไปต่างจังหวัดบ่อยไหมคะคุณ
บ่อยครับ
บ่อย
ไปจังหวัดอะไรที่คุณไปไกลสุดคะ
ตากครับ
ตาก
ดิฉันเหนื่อยมากคือมองเขาดิฉันต้องมองไฟด้วยนะคะตอนนี้
ทีหลังเอากระจกมาไว้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่กูถ้าเกิดคุณขี่บิ๊กไบค์แล้วเกิดคุณมีอารมณ์ทางเพศเนี่ย
อะไรคะเนี่ย ยังไม่ทันจบประโยค
นี่ยังไม่ถามเลยค่ะคุณยังไม่ถามเลยค่ะ
นี่ ให้เกียรติพิธีกรหน่อยนะคะพิธีกรต้องถามได้ทุกคำถามค่ะ
มีเซ็กบนรถมอเตอร์ไซค์ ยังไม่ได้ถามนะคะนี่เป็นประโยคบอกเล่า
แค่เฉยๆเลยค่ะคุณ
มีเซ็กบนมอเตอร์ไซค์มันไม่ดีนะคะนี่เป็นประโยคบอกเล่า
อย่าค่ะไม่ใช่นะคะ
ถามว่าเคยทำกับข้าวไหมคะ นี่ตอบได้
เคยครับ
เวลาเหงาเหงาคุณชอบไปไหนคะ
ไปขี่รถเล่นครับ
ไปขี่รถเล่น
ขี่บ่อยไหมคะ
แล้วแต่อารมณ์ครับ
แล้วแต่อารมณ์ส่วนมากเคยเปลี่ยวๆบ่อยๆไหมคะ
ไม่ได้
ถนนไม่มีทางเปลี่ยวเหรอคะ คุณคะคุณชอบทานอาหารไทยไหมคะ
ชอบครับ
น้ำพริกแซ่บๆชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบกินไข่เค็มไหมคะ
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบกิน
คุณคะ
ชอบโดน
ย้อนกลับมาที่น้ำพริกก่อนค่ะปกติโขกเองชอบโขกไหมคะ อะไรเนี่ย
คุณคะคุณเข้าบ้านรูดไหมคะคุณเคยเข้าบ้านรูดไหมคะ
อ้าว
เคยเข้าบ้านรูดไหมคะ
คุณอะไรจากคุณเลยนะคะ
เคยเข้าบ้านรูดไหมคะคุณคะ
ยังไม่รู้เลยเวลาโขกพริกโขกยังไงเนาะ
เมื่อกี้เป็นคำถามสำคัญมากนะคะว่าโขกน้ำพริกเองไหม
อ๋อเหรอบางคำถามดูซอฟบ้างก็กดไฟแดงอ่ะ
ทำไมล่ะ
ไฟเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเวลา
มีแถมไหมคะ
มีแต่ไม่มี
ขออีกสักคำถามได้ไหมคะ
<laughs> คุณอยากถามว่าอะไร
เป็นลุกหรือเป็นรับคะ
<laughs> วันนี้ยากนะ
วันนี้คนนี้ยาก
คือคนนี้ดูแมนกว่าปกติจริงๆบุกโกะเป็นคนที่ดูเก้งออกนะ แต่คนนี้บุกโกะว่าเขามีกลิ่นของเก้งเล็ก
ๆคุณมีคำถามไหนที่คุณถามแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นออกมาแล้วกลิ่นของเก้งมาเลยบุกโกะ
บุกโกะว่าจริงๆแล้วผู้ชายที่บุกโกะเคยรู้จัก ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันแล้วไม่ออกสาวเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ขึ้นเตียงสนั่นมาก
คือสาวเหรอ
คือกระโดดขึ้นเตียงแรง
คือเราจะวัดไม่ได้หรอกว่าขับมอเตอร์ไซค์หรือทำงานอะไรต่างๆจะเป็นเก้งหรือเปล่า โอ้ยบางทีทำอาชีพแบบดูแมนมาก ยังเป็นเก้งเลยอ่ะ
ครั้งนี้คิดว่าคำถามไหนตรงไหนที่เอ๊ะเขาคิดว่าเขาเป็นแมนหรือคิดว่าเขาเป็นเกย์
บังเอิญว่าทุกส่วนที่เขาพยายามแสดงออกมาเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้ชาย
มันดูเป็นผู้อยากผู้พยายามไป
มันดูมีความเป็นผู้ชายตั้งแต่การยื่นดอกไม้แล้วตรงมาให้ที่ต้นหอมแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้สับสน
คือเอาง่ายๆผู้ชายดีจะไม่ยื่นต้นดอกไม้ให้ต้นหอมหรอก
ทำไมฮะ
ต้องดวงตกเท่านั้นแหละถึงจะมา
การแต่งตัวมันก็ดูยากด้วยนะคือเขาก็พยายามไม่แต่งตัวให้มันดูเรียบร้อยหรือเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้กบอกเลยว่าจริงๆแล้วการเป็นเกย์หรือเป็นเก้งกวางเนี่ยนะคะการแต่งตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหลักเลยเราจะมองออกได้เลยว่าคนแต่งตัวแบบนี้มันจะดูเป็นการแต่งตัวที่เยอะกว่าคนปกติแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็เยอะพอๆกัน แต่บุโกะมีรู้สึกว่ามีกลิ่น
มีกลิ่น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตอบนะครับว่าเก้งต้องสงสัยของเราเป็นหรือไม่เป็น
เอาไงดีเธออย่าให้เราอายนะ
ใจหอมรู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นแต่ว่าแบบ แต่ปรากฏว่าเป็น
แต่บุโกะว่าเขาเป็น
เป็นคิดว่าเป็น
คุณสองคนตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราวันนี้
เป็นค่ะ
เป็นนะครับ เพราะฉะนั้น ได้เวลาสแกน เธอ จะพลาดหรือเปล่า แมนเกแมนเก แมนเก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 อ่ะยังไม่หยุดนี่ เฮ้ย ยังไงยังไงยังไงไม่หยุดไม่หยุดฮะไม่หยุดฮะไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะครับยังไงยังไง เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าคุณผู้ชม
เป็นหรือเปล่า
เป็นหรือเปล่า นี่คือตัวพ่อตัวแม่นะครับแกนเฮ้ย
ผู้ชายเหรอ
เป็นหรือเปล่ายังไม่หยุดแมนเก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 
ใช่เหรอแม่เหรอ
คือพวกอย่างนี้จะมาเต้นอันนี้สมัยหรอก
แมนหรือเกเฮ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุดเท่แต่เท่มากเลย เท่มาก
เลยอ่ะยังไงอ่ะ
เป็นไม่เป็น
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายกัน บอกกับฉันแล้วนี่เร็วเป็นผู้ชายเราก็ต้องไปหาเขาสิ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย นี่อะไรเดี๋ยวก่อน
ทำไม
เดี๋ยวก่อนคุณชื่ออะไรนะ
เรน
เพลนครับ
คุณเครนคุณเครน
เคน นี่จำชื่อเก่งคุณเครน
น้องจำได้เลยอ่ะ
คุณเครน
ครับ
ไม่เป็นชัวร์อยู่ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
นี่คุณรู้ไหมเขาแต่งงานมาแล้วนะ
อ๋
จริงเหรอ
3 ปี
อ
ครับแต่งงานแล้วครับ
แต่งงานกับผู้หญิงใช่ไหมยู
ผู้หญิงครับ
แล้วแฟนมาหรือเปล่าคะวันนี้
อ๋อมาครับ
ไหนอะแฟนอะ
ไหนคะแฟนอยู่ไหนคะยกมือสิคะ
ไหนอ่ะ
ไหนแฟน
อ๋อคุณแฟนนี่ไง
อ้าวอ๋อ
เมื่อกี้นางเอาน้ำให้เรา
พี่ค่ะพี่มีแฟนดีๆทำไมไม่บอกกันบ้างคะก็แบ่งกันกินสิคะพี่ค่ะแบ่งกันกินเข้าใจไหมคะพี่
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ดู
ก็เก็บไว้กินคนเดียวเหรอคะพี่ขา
ตายแล้ว
ร่างเขาด้วยเขาสมควรมี
ไม่ใช่เป็นแฟนเป็นผัว
เขาสมควรได้
เขาสมควรได้
เป็นผัวเลย
เขาเป็นผัว
เป็น
สามีแต่งงานมากี่ปีแล้ว
สามีเลย
สามี
คะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแฟนคุณน่ารักตรงไหนคะ
แฟนคุณดีกับพวกเราตรงไหนคะ
ตาโตครับ
ตาตบ
ตาโต
นี่ขอ big eye เพิ่มเลยค่ะใส่3อันเลยค่ะในตาค่ะ
แฟนคุณแซ่บไหมคะ
ผมสั้นครับ
ผมสั้นถามว่าแซ่บไหม
อะไรคุณจะเรียกไปบอกใครว่าคุณสั้นคุณยาวไม่จำเป็นต้องอธิบายคุณลักษณะขนาดนั้น
ผมพูดถึงผม
ถึงจะผมสั้นแต่ทำไม
ผมครับผม
น่าจะทำให้เพลียได้นะคนเนี้ย
แซ่บไหมแซ่บไหมแฟนคุณแซ่บไหม
ก็
ก็แซบอยู่
พอตัวครับพอตัวครับ
พอตัวว่ะ
พอตัว
นี่รายการนี้ต้องอธิบายกันถึงครอบครัวเลยเหรอคะ โอ้
นี่คุณ
ค่ะ
ไหนเมื่อกี้คุณขี่แบบดูเท่มากเลยคุณลองมาขี่สิ
อ๋อคุณเป็นคนชอบบิ๊กไบค์
เลิศจังเลย
เร็ว
นะคะ
เนาะ
โอ้อย่าให้ต้นหอมยืน
เดี๋ยวให้บุ๊กโกะลองซ้อนหน่อย
ต้น
พี่
ค่ะ
หอมยืนข้างบน
รับน้ำหนักไหวไหมคะ คุณเคนรับน้ำหนักบุโกะไหวไหมคะ
ก็ ลองดูครับระวังยางแตกนะครับ
ว้าย โอ้ยขี่จริงหรือเปล่าวะ
คุณเคนเหยียบยังไงอะ
คุณเคนจะขึ้นข้างหน้าได้ไหมอะคุณเคน
อันนี้ครับ
จะขึ้นข้างหน้าอย่างนี้ได้ไหมคุณเคน
นี่
ยังไงอะ
เขาไม่ใช่เก้าอี้เด็ก MK
เนี่ยเห็นแล้วอยากขึ้นข้างหน้านะอ๋อ
ดึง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 ฉันจะไปกับคุณ
เลิศจะตา
อ่ะสรุปแล้วนะวันนี้เก้งต้องสงสัยของเรานะไม่เป็นนะครับเป็นผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านตอบผิดนะครับ ดีใจดีใจตัวแม่ทั้งสองตอบผิดสำนักหน้า
ขอลงเลยนะคะ ไม่ จริงๆเป็นแผนของเราเราอยากเอาเงินให้ผู้ชายค่ะพี่ขาเข้าใจไหมคะ
อย่าค่ะอย่าลุกค่ะเครน
ครับ
อ่ะนอกจากนะคะนอกจากเกมปริศนาของเรานะคะจะได้เงินจากผู้กองแล้วนะคะ10,000นะคะค่าตั๋วเอกกี้วันนี้ก็ให้ผู้ชายด้วยค่ะ
ไปกัน
โอ้โห
ขี่กันไปเลยค่ะ
ต้อง
นี่เขาดูแบบจริงจัง
เวลา
โอ้ย
มาก
ดูสิ
ขี่ต้องกอดเลยครับต้องกอดเลยครับ
จริงจังมาก
นี่พี่เอก
เฮ้ย
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
กี้ดูสิของเขาอะมนๆเนาะ
เฮ้ยแกสองคนทำเทปต่อไปนะ
ฮะพี่
ฉันขอไปขึ้นเครนก่อน
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพี่ภรรยาเขานั่งมองเลยค่ะเขาจะตบพี่อยู่เลยนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเก้งสงสัยของเราวันนี้ได้รับเงิน 10,000 บา
ค่ะ
ท ขอบคุณแขกรับเชิญเราทั้งสองท่านด้วยนะฮะบุกกอนและต้นหอม
ขอบคุณค่ะ
มาอีกนะมาอีกนะเธอ
ได้มา
ไปเครนไปเลยเครนไปเลยเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะปิดรายการให้
นี่เอาไปเทอยู่ตรงข้างหน้านะคะแล้ว
นี่อย่าเทนะ
ก็กลับมา
ไปแล้วนะคุณผู้ชม
นี่เขาถอยหลังลำบากนะเธอ
เด เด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 โอ๊ย
อะไรนี่เขาจะเป็นสาวลุกเหรอหรือไงฮะพี่เอกกี้
อีบ้าฉันนั่ง
เดี๋ยวมาขี่แล้ว
เคน
ขอให้ยกล้อด้วยนะคะ
ไปเลยใช่ไหมยกล้อใช่ไหม
ครับ
เคนดีๆนะเว้ยกลัว
พี่แกเอาถอยหลังอย่างนี้เลย
ยกล้อเลยค่ะยกล้อเลยค่ะโอ๊ยแรงๆเลยค่ะ
เคน กลัว
อ่ะชนโพเดียมชนโพเดียมค่ะ
กูไม่เคยขี่
นั่งดีๆสิ
เคนดูแลแขกรับเชิญด้วยนะฮะ
อิสระนางจังเลยอะ
อะไรวะ
ขอขอบคุณอาหารเสริมชาย Place ขอขอบคุณลูกอม Extra Candy